มือสอง jk ค่ะ มาพร้อมกับรถเก๋งมือสอง ห้า ประตูนะคะ ขับประหยัดประหยัดกันแดดกันฝนกันลมกันได้สบายทุกท่านกันร้อนกันดีเลยทีเดียวนะคะ กับรถ โตโยต้า ยาริส ปี ศูนย์เจ็ด ค่ะ แจ้งจดทะเบียนปี ศูนย์แปด เครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี ค่ะ เลขไมล์ สองแสนสามหมื่นแปดพัน กิโลเมตรนะคะ ภายในยังสวยสไตล์เดิมๆ เป็นเบาะหนังด้วยนะคะ ดูสวยสะอาดตาค่ะ มาพร้อมชุดแต่ง ที อาร์ ดี นะคะ รถสวยพร้อมขับสภาพค่อนข้างสมบูรณ์มากๆ ล้ออะไหล่อยู่ครบค่ะทุกท่านดูด้านหลังนะคะ และเบาะหลังก็สามารถพับปรับราบลงไปได้ค่ะ เพิ่มพื้นที่ใช้สอยได้อีกนะคะ รถยนต์คันนี้บอดี้สวยเดิมเลยค่ะ ไม่มีชนหนักไม่เคยติดแก๊ส น้ำไม่ท่วมค่ะ เครื่องดีเกียร์นิ่ม สีก็พอใช้ได้นะคะ เล่มมีครบค่ะทุกท่าน ราคา หนึ่งแสนแปดพัน บาทค่ะ สามารถนัดดูรถกันได้แถวลาดพร้าว เจ็ดสิบเอ็ด นะคะ มีเบอร์โทรผู้ขายค่ะอยู่ใต้คลิปเหมือนเดิม เข้าไปดูรายละเอียดดูเบอร์โทรและโทรคุยกันโดยตรงได้เลยนะคะ แอดมินไม่ใช่ผู้ขายค่ะ เพียงแค่นำเสนอให้ชมเบื้องต้นเท่านั้น ในวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ